สื่อเกาหลีใต้เผยคิมเซินนักแสดงสาวชื่อดังเสียชีวิตด้วยหนี้สิน 700 ล้านวอน ราว 487,540 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 16,401,820.68 บาท ที่ยังชำระไม่หมดกับต้นสังกัดเดิมโกลด์
Middle East.
เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ได้มีการเปิดเผยว่านักแสดงสาวคิมเซินที่เสียชีวิตไปอย่างน่าเศร้า เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์นั้น มีหนี้สินจำนวน 700 ล้านวอน ราวๆ 16,401,820.68 บาท ที่ยังชำระไม่หมดกับต้นสังกัดเดิมโกลด์ Medalist หนี้นี้เกิดจากค่าปรับและการชดเชยที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุเมาแล้วขับที่เธอได้ก่อไว้ในเดือนพฤษภาคม 2022 ในคืนที่เกิดเหตุในเขตคังนำกรุงซนคิมเซินได้ชนเข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้าขณะขับรถขณะเมาแล้วขับทำให้เกิดไฟดับขนาดใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจในพื้นที่เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการเรียกร้องค่าชดเชยจำนวนมหาศาลนอกจากนี้คิมเซินยังต้องเผชิญกับการลงโทษอย่างหนักจากการละเมิดข้อตกลงในสัญญาโฆษณาและละครของเธอ ตามแหล่งข่าวในวงการบันเทิงคิมเซินได้ขอเวลาเพิ่มจากต้นสังกัด โดยอ้างว่ามีปัญหาทางการเงิน และสัญญาว่าจะชำระหนี้ทั้งหมด แต่เธอไม่สามารถทำตามสัญญาได้ก่อนที่จะเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร คิมเซินถูกพบว่าเสียชีวิตที่บ้านของเธอในเขตซโซงเรกงกูกรุงซนในเวลาประมาณ 4:45 นาทีของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เพื่อนของเธอ ซึ่งมีกำหนดการประชุมกับนักแสดงสาวได้พบเธอ และแจ้งให้ตำรวจทราบไม่มีการพบจดหมายลาตายที่เกิดเหตุ และยังไม่มีการเปิดเผยการตัดสินใจที่จะทำการชันสูตรศพจนกว่าจะได้รับความยินยอมจากครอบครัวของเธองานศพของเธอ จะจัดขึ้นที่โรงพยาบาลโซอาซาในเขตซองปากู โดยกำหนดการจัดงานศพไว้ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ฝังศพของเธอยังไม่ได้รับการเปิดเผย ในเดือนธันวาคม 2022 หลังจากที่สัญญาของเธอกับ Gold Medalist สิ้นสุดลงคิมเซินได้สัญญาว่าจะชำระหนี้ 700 ล้านวอน 487,540 ดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามด้วยการที่อาชีพของเธอตกต่ำลง และภาพลักษณ์ในสาธารณะของเธอ ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเธอ จึงดิ้นรนที่จะหาเงินเลี้ยงชีพนักแสดงสาวหันไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟ และโรงเรียนการแสดง แต่แทบไม่สามารถจัดการค่าใช้จ่ายรายวันของเธอ ได้ไม่ต้องพูดถึงการชำระหนี้ เนื่องจากการชำระหนี้ของเธอยังคงถูกเลื่อน Gold Medalist ได้ส่งหนังสือแจ้งเตือน เพื่อเรียกร้องการชำระเงินที่เธอเป็นหนี้ เนื่องจากเงินของบริษัทถูกยืมให้กับเธอการไม่ชำระหนี้ จึงอาจถือเป็นการละเมิดหน้าที่ในการดูแลทรัพย์สินของบริษัทได้การเรียกร้องการชำระหนี้ของบริษัทนี้ยังคงไม่ได้รับการแก้ไข